นางนันทิยาภูลทวีรักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธร นายสุพิษสามารถในอำเภอเลิงนกทา และนายชัชชัยพันธ์สวัสดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามแยก ได้ร่วมกันมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ให้แก่ครอบครัวของนายหนูพิษและนางบุญเดชสวัสดิพันธ์ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากเหตุไฟไหม้บ้าน ได้รับความเสียหายทั้งหลัง สาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งขณะที่เกิดเหตุไม่มีผู้อาศัยอยู่ในบ้าน จึงทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยนายอำนวยเมฆอำนวย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามแยก เผยว่าจากการเกิดเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ ทางอบต.สามแยก เทศบาลตำบลสามแยก เทศบาลตำบลสวาทได้นำรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุ โดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสามแยก ได้ทำการมอบเงินช่วยเหลือกว่า 30,000 บาท
ประมาณ 7 นาฬิกาตอนเช้าของวันที่ 6 ครับ พอเราได้รับแจ้งแล้วประมาณ 5-7 นาทีเราก็มาถึงที่เกิดเหตุช่วยกันดับไฟ แต่ว่าไฟมันลุกเกินเพราะว่าไม่มีคนอยู่แล้วก็ประตูก็ปิดไว้ ประมาณใช้เวลา 6-7 นาทีก็ไฟก็สงบ ก็เลยไหม้หมดทั้งหลัง เบื้องต้นนายกชัดชัยพันธ์สวัสดิ์ได้ให้ความช่วยเหลือเป็นเงิน 20,000 กว่าบาท แล้วก็ให้ค่าสิทธิ์ ไปค่าเช่าบ้านอีก2 เดือนประมาณ 3,600 บาท
เบื้องต้นเมื่อเราทราบข่าวว่าเกิดเหตุ ไฟไหม้นะคะได้รับทางหน่วยงานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรนะคะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยกาชาดจังหวัดยโสธรนะคะในวันนี้นะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรได้มาช่วยเหลือเบื้องต้นมีผ้าห่มนะคะแล้วก็มีเสื้อผ้ามีผ้าถุงใช้จำเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนนะคะ